สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลุงภารโรงแจกของขวัญนักเรียน ลุงภารโรงแต่งซานต้า ขี่รถจักรยานพ่วง แจกของขวัญนักเรียน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกห้า ที่ผ่านมา ที่โรงเรียนชุมชนวัดสำโรงหมู่ หก ตำบล นาหลวงเสน อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช นายสุริยา โนนเสนา ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมคณะครู ร่วมจัดงานเทศกาลคริสต์มาส สร้างสีสันความสุขให้แก่นักเรียน บรรยากาศเป็นไปอย่างมีความสุข ครูและนักเรียนสวมเสื้อสีแดง สวมหมวกคริสต์มาสให้เข้ากับเทศกาล หลังจากนักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ ทางผู้อำนวยการโรงเรียน มีการเซอร์ไพรส์นักเรียน โดยมอบหมายให้ภารโรงแต่งชุดซันตาคลอส ขี่รถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงท้าย เข้ามาภายในโรงเรียน พร้อมของขวัญนานาชนิดที่จัดเตรียมไว้แจกจ่ายให้กับนักเรียน สร้างความแตกตื่นฮือฮาให้กับนักเรียนเป็นอย่างมาก ก่อนที่ลุงภารโรงซานต้าจะลงมาจากรถจักรยานสามล้อพ่วงท้าย เพื่อแจกของขวัญให้กับนักเรียน ซึ่งหลังจากลุงภารโรงซานต้าแจกของขวัญให้นักเรียนจนหมด ลุงภารโรงซานต้าลืมเก็บของขวัญให้กับลูกที่รอที่บ้าน สุดท้ายลุงภารโรงซานต้าต้องเก็บเห็ดที่ขึ้นริมสนามฟุตบอลไปเป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้กับลูกและเมียที่บ้าน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ